ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้ประชาชนใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kits ตรวจคัดกรองด้วยตัวเอง ให้ทราบถึงสถานการณ์ติดเชื้อก่อโรคโควิด วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องชุดตรวจและน้ำยาที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยการติดเชื้อ SARS-CoV-2 วงเล็บเชื้อโรคโควิด -19 แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตัวเอง หรือศัพท์อย่างเป็นทางการว่าอย่างนี้นะครับ COVID-19 Antigen Test Self Test Kits พุทธศักราช 2564 ลงนามโดยนายอนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ณ วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 ใจความมีดังนี้นะครับ เพื่อให้มีการเข้าถึงการตรวจคัดกรองที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยการติดเชื้อโรค SARS หรือ CoV-2 วงเล็บเชื้อก่อโรคโควิด -19 ด้วยตัวเอง อันจะทำให้ประชาชนได้ทราบถึงสถานการณ์ติดเชื้อก่อโรคโควิด -19 ของตนเองตั้งแต่ระยะเริ่มแรกนำไปสู่กระบวนการตรวจวินิจฉัยยืนยันรักษาและป้องกันที่เหมาะสมโดยเร็ว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 วรรคที่ 1 มาตรา 6 วงเล็บ 4 วงเล็บ 6 วงเล็บ 8 วงเล็บ 10 วงเล็บ 13 วงเล็บ 18 และมาตรา 45 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องมือแพทย์พุทธศักราช 2551 และมาตรา 6 วงเล็บ 1 วงเล็บก มาตรา 44 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติเครื่องมือแพทย์พุทธศักราช 2551 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพรบเครื่องมือแพทย์พุทธศักราช 2551 ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2562 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยคำแนะนำของคณะกรรมการเครื่องมือแพทย์ได้ออกประกาศไว้ ข่าวดังคนจริง